สวัสดีครับวันนี้มีสาวสวยเข้ามาอยู่บ้านเราอีกหนึ่งคนแล้วมาดูกันเลยว่า คนนี้แหละ ที่มาแทนคนเก่า <laughs> เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติเข้าใจไหมวะ เข้าใจไหมตามมานี่ <laughs> ถ้าเป็นอย่างหนึ่งเป็นอย่างก็บอกดีๆเป็นเครื่องเล่นหนังแขก
สวัสดีค่ะแดนเซอร์ใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะโอ้ยอันนี้
เจ้าไง
จ้าเอสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
นี่หรอแดนเซอร์ใหม่ล่าสุดของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ตัว secret ตัวลับตัวแล้วก็รับคนนั้นแม่นไพ่ อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มตุ๋ยนะคะ วันนี้จะมา ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากความฝันไว้ที่บ้าน โตเกียวมิวสิคค่ะ
ชื่อแก้มตุ๋ย
ค่ะ
เรียกแก้มได้ไหมสมมติเนาะ
ได้ค่ะ
ชื่อแก้มก็จะแบบว่าเรียกง่ายๆเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่น้องแก้มมาจากจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษอุ้ยบ้านกับ บ้านเรากันกับ
ปิงปองนะคะ
ปิงปองเหรอ จังหวัดเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมปกติเต้นอยู่ที่ไหนครับเต้นอยู่แบบไหนมาก่อน
ปกติรับอ่าเป็นเต้น รับเป็นฟรีแลนซ์ปกติ
ทั่วไป
ใช่ค่ะ แล้วก็รับงานคอนเสิร์ตด้วย
ทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ค่ายเพลงโตเกียว
ตอน ตอนเห็นประกาศรอบแรกมาสมัครไม่ทันค่ะรอบรอบที่สองก็ไม่ทันแล้วก็
เต็มก่อนเหรอ ไม่ทันอีก
ใช่ค่ะ รอบที่สาม
ทัน
ทัน
ไม่ทันก็ต้องทัน
<laughs> ค่ะ
เป็นตัวละครลับโตไม่พี่น้องฝากด้วยกับน้องแก้มตุ๋ยนะครับหรือน้องแก้มก็ได้น้องแก้มโตเกียวมิวสิกเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นมาอาจะมาเสริมทัพในฤดูกาลนี้เป็นนางที่สิบสองเพราะนางสิบสองอีกตัวหนึ่งก็ bye bye สยนาแล้ว อุ้ย gift set หรอ
กิฟเซต การ เข้า
gift set
โรงเรียนอนุบาล
welcome
เนอร์เซอรี่
welcome nursery หมอนหนึ่งใบ
อย่างเป็นทางการ
เออหมอนหนึ่งใบแล้วก็ผ้าห่มหนึ่งฟูกหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับน้องแก้มที่จะมาสร้างสรรค์กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์ใหม่ล่าสุดฝากเอ็นดูแน่ฝากเบื้องแง่งแน่นะครับผม
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวแดนเซอร์ชายนะคะ
เดี๋ยวได้ใช้อีกหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วๆนี้
เอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะ
สิบหก
สิบหกรีบมานะแดนเซอร์ชายตอนนี้คือเต็มหมดแล้วนะไม่ไม่ได้รับเพิ่มแล้วแต่คนมาสมัคร จริงๆแล้วพอมีคนออกหนึ่งคนน่ะ คือนึงแหม
คือ
อู้ตายแล้วหลายประเทศตีเอ๊ะจริงนะหรือว่าอีกสิ่งนะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว ฝากด้วยนะครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากเอ็นดูหนูคนนี้ด้วยนะคะ
เอ
เราติดตามชมผลงานในวันข้างหน้าได้เลยค่ะ
อ เต้นแรงไหมนี่
แรงมากค่ะแรงเยอะมาก
เออเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เออจังสี่หลับพี่น้องเจอกันไหมพี่น้องมือแรกมือแรกอำเภออย่างอำเภอ อำเภอเมี่ยงบึงกาฬเต อำเภอเมืองบึงกาฬงานแข่งเรือบ้านน้องห่อหอย